สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ ก็จะเป็น EP ที่ 426 แล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็มีพระเครื่องนะคะมาให้รับชมหลายรายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 664 2241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 062 นะคะ 664 2241 เหมือนกันนะจ๊ะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะจ๊ะสำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ ก็จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ EMS นะจ๊ะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะไปรับชมพระรายการที่ 1 กันเลยนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 2 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 2 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 3 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 3 นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 4 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 4 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 5 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 5 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 6 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 6 นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 7 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 7 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 8 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 8 นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ 9 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 9 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 10 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 10 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 11 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 11 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 12 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 12 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 13 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 13 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 14 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่14นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่15นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่15นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่16นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่16นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่17นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่17นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่18นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่18นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่19นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่19นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่20นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่20นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่21นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่21นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่22นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่22นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่23นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่23นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่24นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่24นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่25นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่25นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่26นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่26นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่27นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่27นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่28นะจ๊ะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่28นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่29นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่29นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่30นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่30นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่31นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่31นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่32นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่32นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่33นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่33นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่34นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่34นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่35นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่35นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่36นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่36นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่37นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่37นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่38นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่38นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่39นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่39นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่40นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่40นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่41นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 41 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 42 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 42 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 43 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 43 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 44 นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 44 นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 45 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 45 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 46 นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 46 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 47 นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 47 นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 48 นะจ๊ะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 48 นะจ๊ะ โอเคนะคะ ก็รับชมพระทุกรายการแล้วนะจ๊ะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์นะคะ 062 นะจ๊ะ 664 2241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ 062 นะคะ 664 2241 เหมือนกันเลยนะจ๊ะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะจ๊ะสำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ ก็จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ EMS นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอจบ EP ที่ 426 จ้า